ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ในกิจลาลิก้าสเปนนะครับที่หลายๆคนเนี่ยถามหากันนะครับว่าจัดให้หน่อยครับเพราะว่ามีหลายๆตัวเนี่ยเปิดได้ แล้วก็อยากแลกเปลี่ยนพวกตัวตำนานเนี่ยว่ามันเก่งประมาณไหนนะครับ แล้วก็ ตัวกิจเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสู้ตัว TY กับบาลงดอร์ค่อนข้างที่จะหลายตัวเนี่ยแทบจะสู้ไม่ได้เลยนะครับก็โดยรวมแล้วถ้าใครเปิดได้ ผมก็จะนับแค่กิจนี้เฉพาะก็คือเป็นการจัด tier เฉพาะกิจนี้เลยก็จะแบบไม่เอาไปเปรียบเทียบกับกิจอื่นละก็คือเฉพาะกิจลาลิก้าสเปนนะครับโอเคครับตัวแรกก็จะเป็นเยโร่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบแจกฟรีนะสำหรับใครที่ทำ quest นะครับก็ speed เนี่ย95แล้วก็เรื่องของพลังแฝงค่อนข้างเยอะครบในเรื่องของกองหลังรูปร่างคือสูงใหญ่ แล้วก็จะมีพลังเกมรับอยู่ที่109แล้วก็พลังงานคือดีด้วยนะครับตัวนี้ก็ยังให้เป็น A บวกนะสำหรับเยโร่นะครับตัวนี้ตัวแรก A บวกนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นฟอร์รันนะครับที่ถามกันนะครับว่าไหวไหมฟอร์รันตัวนี้นะครับ ST ตัว102นะครับก็เกมรับไม่ใช่ดิพลังการยิง110นะครับแล้วก็เลี้ยงบอลกับฝีเท้าอยู่ระดับกลางๆนะแล้วก็พลังแฝงค่อนข้างเยอะครบด้วยแล้วก็ work rate คือสูงๆแนะนำให้เป็นเล่นหน้าคู่ดีกว่าครับข้อดีเลยคือผมว่าเร็วแล้วก็คมนะครับตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็น A บวกนะสำหรับฟอร์รันก็สามารถเล่นหน้าคู่ได้แบบชิวๆอยู่นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นชาบี้อลอนโซตัวนี้ตัว CDM นะครับที่มีเรื่องของ speed เนี่ย94นะครับแล้วก็พลังเกมรับก็101ถือว่าค่อนข้างแย่น้อยนะครับแต่การส่งบอลถือว่าดีอยู่นะครับ work rate เป็นแบบสูงๆก็คือเล่นเกมรับเกมรุกได้หมดเลยนะมีพลังแฝงเน้น tackle ยิงไกล playmaker รูปร่างเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีไม่ได้แบบใหญ่เกินไปแล้วก็มีความคล่องตัวค่อนข้างดีอยู่ระดับกลางๆนะตัวนี้ก็ยังให้เป็น A บวกครับผมว่ายังน่าเล่นอยู่ครับสำหรับ CDM เชียร์เป็นทาง CDM คู่นะผมว่าสวยสำหรับชาบี้นะครับเพราะว่าพลังแฝงคือครบมากๆนะแล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นแบ็กซ้ายแคปเดบิย่า102นะตัวนี้ก็โหตัวนี้ก็ผมว่าเล่นได้แบบชิวๆนะ speed 99 เกมรับ106รูปร่างคือสูง182นะ19ก็ work rate สูงกลางมีพลังแฝงก็พวกยิงอย่างเดียวเลยก็เรื่องของข้อเสียเลยผมว่าความว่องไวมันน้อยไปนิดนึงนอกนั้นคือดีหมดเลยครับเรื่องของเกมรับแล้วก็ speed นะตัวนี้ก็เล่นได้ครับตัวนี้ก็ยังเล่นได้นะสำหรับแคปเดบิย่าแบ็กซ้ายนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นมอรินเตสนะตัวนี้ก็เป็นกองหน้าตัวสูงบึกนะตัวนี้ก็สามารถกด skill แล้ววิ่งยาวๆได้นะตัวนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะรูปร่างคือสูงใหญ่นะครับแล้วก็speed ผมว่าความคล่องตัวมันไม่ค่อยดีก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้อยู่เหมือนกันนะสำหรับมอรินเตสก็ยังให้เป็น A บวกนะครับก็ตัวนี้ข้อเสียเลยผมว่าความคล่องตัวไม่ค่อยดีแต่ถ้าเกิดกด skill 4 ดาวเนี่ยแล้วก็ตอกไข่หรือว่าสับขาเนี่ยผมว่ามันยังวิ่งไวแล้วก็มีโอกาสแซงแนะนำให้เป็นเม็ดส้มนะครับตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็น A บวกก็เล่นได้ทั้งหลายตัวนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นคาซิยานะครับเป็นตำนานนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆ อันเนี้ยคาซิยาจริงๆมันเหนียวแค่ VDA แต่ OVR มันเยอะ ถ้าใคร rank ไม่เกินล้านอ่ะผมว่าต้องไปตัวอื่นว่ะแต่ถ้าเกิดใครแบบ rank แบบไม่ถึงล้านอ่ะผมว่าเล่นสบายอยู่ตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็น S นะครับสำหรับคาซิยา107นะครับตัวต่อไปก็จะเป็นชาบี้นะก็จะเป็นกองกลางตัวบอลเก่งที่รูปร่างค่อนข้างเยอะเล็กนะครับ speed กลางๆ การยิงกลางๆ แล้วก็เรื่องของการส่งบอลคือดีเยี่ยม การเลี้ยงบอลคือดี พลังงาน 4.5 ถ้าคิวคือ 4 ดาวก็ค่อนข้างที่จะเป็นกองกลางที่เป็นตัวจ่ายบอลตัวทำเกมมากกว่านะครับ ก็เวลาเราเล่นชาบี้เนี่ยก็เน้นในเรื่องของการ speed นิดนึงแล้วก็จ่ายบอลแล้วก็ออกบอลนะครับพลิกซ้ายพลิกขวาออกบอลนะครับแต่ถ้าเราเอาเป็นไปวิ่งเบียดหรือเล่นเกมรับคือไม่ได้เรื่องเลยครับคือทำอะไรไม่ได้เลย แนะนำสำหรับคนที่เล่นชาบี้แนะนำเป็นกลาง 2 ตัวแล้วก็มี CDM ตัวหนึ่งผมว่าเล่นค่อนข้างที่จะง่ายนะครับแต่ถ้าเล่น CM 2 ตัวเนี่ยผมว่าลำบากชาบี้เกมรับไม่ไหวนะครับตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็นแค่ S นะครับตัวต่อไปก็จะเป็นหลุยฟิโก้นะตัวนี้ตัว OVR 106 นะครับที่ speed เนี่ย120 นะครับการเลี้ยงบอล 119 นะครับแล้วก็เรื่องของพลังงานเนี่ย4.5 ถ้าคิวคือ4ดาวนะครับรูปร่างก็อยู่ระดับกลางๆ อารมณ์เหมือนเอ็มบัปเป้นะครับแล้วก็การยิงการส่งบอลอยู่ในระดับกลางๆนะครับก็มีพลังแฝงพวก playmaker เหนือชั้นยิงไซก้อยจริงๆ เล่นได้สบายชิวๆตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็น RW เอามาเล่นเมโนเมเนหรือว่าเล่น Head to Head ก็ค่อนข้างที่จะชิวๆอยู่ตัวนี้ก็ยังเชียร์ NS บวกนะครับสำหรับหลุยฟิโก้นะครับ speed 120 เลยนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นซานเชสนะ ตัวนี้ก็ข้อเสียเลยผมว่า 3 ดาว นอกนั้นคือดีหมดพลังงานก็น้อยด้วย 4 ดาวนะครับ เรื่องของ speed นะผมว่า speed การยิงความคล่องตัวคือดีแล้ว แต่ข้อเสียเลยคือ 3 ดาวแนะนำ5เอาให้เล่นง่าย ผมว่าหน้าคู่ค่อนข้างจะเล่นง่ายกว่านะครับ สามารถกด skill สับขาแล้วก็วิ่งไวๆได้แนะนำเป็นเม็ดส้มเลย ถนัดเท้าซ้ายเท้าขวาเป็นสีนะครับ แล้วก็เรื่องของพลังแฝงก็จะมีแค่เหนือชั้น แล้วก็หม่งทรงพลัง work rate คือสูงกลางก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่ ความคล่องตัวอะไรเนี่ยดีหมดเลย ก็แนะนำให้เล่นหน้าคู่ตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็น S นะสำหรับซานเชสนะครับ3ดาวนะตัวนี้ข้อเสียคือ 3 ดาวต้องมีสำรองให้มันด้วย ตัวต่อไปก็จะเป็นตอเลสในพาร์นะตัวนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีอ่ะก็ดีกว่าตัวยูโรนิดนึงตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S นะพลังก็ประมาณ100ต้นๆ โดยรวมแล้วเมสส้มวิ่งเป็นม้าอยู่ครับก็สามารถสับขาต่อไก่ได้สบายตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็น S อยู่สำหรับตอเลสนะ ตัวต่อไปก็จะเป็น CB ของแอดมาดริดนะครับก็จะเป็นลองเล่นะตัวนี้ที่เคยอยู่บาร์ซ่านะตัวเนี่ยคือสูงใหญ่เลยครับสูงอารมณ์เหมือนเดซายี่นะแต่ work rate เนี่ยไม่ค่อยดีนะพลังแฝงก็ไม่มีด้วย ก็ข้อเสียเลยความคล่องตัวไม่มี แล้วก็ speed เนี่ยกลางๆ ตัวนี้ผมเชียร์แค่ A นะแต่พลังเกมรับอะผมว่ามันยังพอแบกอยู่ตัวนี้เชียร์แค่ A นะครับตัวต่อไปก็จะเป็นมาโกสโจเลนเต้ OVR 102 นะครับ คือ speed เนี่ยคือไม่ไหวครับ ถ้าเกิด speed 90 แบ็กซ้ายเนี่ยคือตามปีกไม่ทันแล้ว ตัวนี้ผมว่าผมตัดเป็น B เลยดีกว่านะครับสำหรับมาโกสอารอนโซนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นCB ของทีมเซบีย่านะชื่ออะไรก็ไม่รู้นะชื่อบาเด้หรือเปล่าผมอ่านเพียงขออภัยนะครับเป็นทีมชาติฝรั่งเศสนะตัวสูงใหญ่พลังงาน 3.5 คือตัดไปได้เลยครับพลังงาน 3.5 คือแทบจะเลิกเล่นได้เลยครับตัวนี้พลังงาน 3.5 ดาวนะก็ไม่ต้องสืบนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นโปโดนะครับทีมชาติสเปนนะเป็นปีกทีมเอปันยอนนะครับตัวนี้ก็ LM นะเป็น LM เนี่ยครับอัพเลี้ยงนะครับตัวนี้ก็ work rate สูงๆแล้วก็ skill move เนี่ยคือ 4 ดาวพลังงาน 4.5 ก็สามารถเอาไปเล่นได้ speed ปลายมันดีอยู่นะครับก็อารมณ์เหมือนกลางๆครับตัวนี้ผมแค่เชียร์แค่ A นะครับของเปาโดหรือเปล่าไปดูนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นแบ็คขวาของมาดริดนะตัวนี้ก็เป็นลูคัสวาเกสนะตัวนี้ก็อารมณ์เหมือนแบ็คขวาจอมบุกอารมณ์เหมือนฟิล์มปงครับพลังงานคือวิ่งได้ทั้งเกมครับคือ 5 ดาว แล้วก็ skill 4 ดาวด้วยนะเป็นแบ็คขวาที่มี skill move 4 ดาว speed เนี่ย109ดูระดับกลางๆพลังเกมรับคือ101ถือว่าน้อยมาก work rate สูงกลางนะครับก็เปิดมาดูไส้ในเนี่ยผมว่ายังพอเล่นแบ็คขวาได้แบบชิวๆอยู่นะครับเพราะว่าเรื่องของการแย่งบอลคือดี แต่เรื่องของการหม่งคือไม่ดีเลย การเติมเกมรุกผมว่าค่อนข้างที่จะดีเลย ถ้าเหลือเอามาเล่นเกมรุกนะครับก็ลูคัสวาเกส A บวกนะครับสำหรับแบ็คขวามาดริดนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นแบ็คซ้ายของทีมเรือดำน้ำนะวีลารีอัลนะครับตัวนี้ก็สูง 186 หนัก 76 ก็คือเซอร์จี้คาโดนานะพลังงาน 4.5 นะครับ เรื่องของ speed อยู่ระดับกลางๆ102นะพลังเกมรับถือว่าดีนะครับสภาพร่างกายคือ109นะก็บวกกับรูปร่างคืออารมณ์เหมือนเดวี่นะครับก็คือหุ่นเดวี่ work rate กลางๆ สามารถเล่นได้ชิวๆแต่เกมรุกคือไม่ไหว เพราะว่าการเลี้ยงอะไรเนี่ยไม่ดีเลยนะครับ ก็ยังเชียร์เป็น A บวกนะสำหรับตัวนี้ถือว่ารูปร่างดี แล้วก็พลังเกมรับเนี่ยค่อนข้างจะเหนียวแน่น แล้วก็รูปร่างสูงใหญ่อยู่นะครับตัวนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นฮูโก้โดโรนะครับ ตัวนี้เป็นกองหน้าของบาเลนเซียไม่ใช่เดี๋ยวทีมอะไรไม่รู้นะ ผมไม่รู้ทีมอะไรเอ้ยใช่แล้วถูกต้องแล้วทีมบาเลนเซียนะเป็นลูกขังคาวนะครับ พลังงาน4ดาว แล้วก็ท่าคิวคือ 3 ดาว ถนัดเท้าซ้ายเป็น นักเตะกองหน้าที่รูปร่างที่บางๆนิดนึง แล้วก็ความไวเนี่ยไม่ได้เลย work rate อะไรเนี่ยก็ไม่ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ตัดไปเลยได้ครับ ตัวนี้แลกแต้มนะครับ B นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น RM ของทีมเสื้อสีแดงทีมอะไรไม่รู้นะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นโอซาซูน่าหรือเปล่านะ น่าจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็พลังงานเนี่ย4ดาว ชื่อโรเบนกาเซียนะครับถนัดเท้าซ้ายเท้าขวา2นะครับ ก็ท่าคิวคือ 4 ดาว ก็เล่นฝั่งขวาอย่างเดียวเลย การเลี้ยงเนี่ย110 ถือว่าเล่นได้นะถ้าฝั่งขวา ก็การส่งบอลอะไรก็ดีด้วยนะครับ แล้วก็มีพลังแฝงยิงไกล playmaker ด้วยนะ อารมณ์เหมือนพิวๆตัวนี้ก็ยังให้แค่ A นะครับ เพราะว่าเท้าขวาเนี่ยมันเป็น 2 นะ ถ้าเกิดเท้าขวาสัก4นะผมว่า A บวกเลย ตัวนี้เชียร์เป็นแค่ A นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นGK นะครับ เป็นของทีมอะไรเนี่ยโอซาซูน่าหรือเปล่าผมจำน่าจะใช่นะโอซาซูน่านะครับ ตัวนี้ก็สูง 192หนัก12นะครับ อารมณ์เหมือนนอยเออร์อลิซอนตัวนี้ผมเชียร์เป็น A บวกนะครับสำหรับโก103นะครับนี่ตัวรูปร่างสูงมา 192 แล้วก็หนัก 82 อารมณ์เหมือนพวกนอยเออร์อลิซอนมากกว่านะครับ แต่ตัวบางครับตัวบาง เพราะว่าอลิซอนกับนอยเออร์คือตัวค่อนข้างที่จะหนาเลยครับ เกือบ 90 โลนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น CDM ของทีมอะไรไม่รู้นะ น่าจะเกตาเฟ่นะ ผมจำทีมลีกไลกาสเปนไม่ได้ตัวนี้ก็สูง 175 หนัก 74ถนัดเท้าขวาเป็นนักเตะอุรุกวัยนะครับ พลังงาน 4 ดาวถือว่าน้อยนะครับพลังเรื่องของความไว 90 เกมรับ 107 107 นะครับ ก็ตัดเลยตัวนี้ตัดไปเลยครับ ตัดไปเลยครับ เป็น B นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นแบ็กซ้ายของเกตาเฟ่อีกแล้ว ตัวนี้ก็พลังงาน 4 ดาว ก็เรื่องของพลังแฝงผมว่าสวยมากนะ มีทุ่มไกลแล้วก็มี early cross ด้วย แล้วก็รูปร่างคือสูงใหญ่สูง 183หนัก18แล้วข้อเสียเลยคือ speed กับการเลี้ยงมันไม่ค่อยดี ผมว่าพลังเกมรับร่างกายดี ตัวนี้ผมเชียร์แค่ A นะครับ โอ้โห แต่ละชื่อคืองงมากนะ แต่แล้วก็มีชื่ออะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น CM ของทีม ทีมอะไรไม่รู้ผมขออภัยด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ทีมอะไรครับ ตัวนี้ก็ใส่เสื้อสีเหลืองนะ ก็ใช้ชื่อ คาปน่านะครับ ก็ถนัดเท้าขวา แล้วก็รูปร่างเนี่ยคือสูง 179 อารมณ์หุ่นแบบโยนครับเลยตัวนี้พลังงาน4ดาว แล้วก็ท่าคิวคือ 3 ดาว พลังแฝงมีแค่ playmaker work rate กลางๆ คือตัวนี้คือเป็นกองกลางสายแบบจ่ายบอลก็ให้ A นะครับ เป็นแบบอารมณ์เหมือนชาบี้นะครับ จ่ายบอลเก่งอย่างเดียวนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นCM 103 อีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคิเลียนนะครับคิเลียนนะทีมเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ สูง 180 หนัก 73 แล้วก็พลังงาน 4.5 นะครับ ความไวกับการยิง 90 ต้นๆนะ การส่งบอลกับการเลี้ยงบอลอยู่ระดับ 100 ต้นๆ มีพลังแฝงplaymaker แล้วก็เรื่องของยิงไกลดี ตัวนี้ก็ยังเชียร์แค่ A นะครับ ตัวนี้เชียร์แค่ A นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น LM ปีกซ้ายของทีมน่าจะเป็นทีมวีลาเรือดำน้ำนะ ขอเรียกเป็นเรือดำน้ำแล้วกันนะครับอเล็ก เบน่านะครับ ก็สูง 174 หนัก 69 นะ ก็เป็นอารมณ์เหมือนพิ้วๆเลยครับ ก็คือเป็นสายพิ้วเลย พลังงานคือน้อยมาก ท่ากิวคือ 3 ดาวด้วย ข้อดีเลยคือส่งบอลดีกับการเลี้ยงบอลนะครับ บวกกับรูปร่างนะครับ พลังแฝงก็จะมียิงไกลเหนือชั้นนะครับ ถ้าเราดูไส้ในจริงๆ ก็อารมณ์เหมือนเป็นตัวปั้นนะกว่าใครที่เล่น LM นะครับ ก็สามารถเล่นได้ ตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็นแค่ A นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นปีกของเรือดำน้ำนะครับ ทีมของเรือดำน้ำนะครับอโยเซ่เปเรสนะ ตัวนี้ก็สูงประมาณ178นะ2ก็โอเค อารมณ์เหมือนยูเซบิโอนะถนัดเท้าขวาเท้าซ้าย4 work rate คือแบบสูงๆ พลังงานอาจจะน้อยนิดนึง แล้วก็ท่ากิวยังดียังให้มา 4 ดาวนะครับ ส่วน speed นะให้มา 110 กว่านะครับ การเลี้ยงบอลก็ 110 กว่า ข้อเสียเลยคือการยิงการส่งบอลจะไม่ค่อยดี อารมณ์เหมือนปีกสายพิวนะครับ ก็อัพสายฟ้า ตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็น A บวกนะสำหรับอโยเซ่เปเรสนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น RW 104 อย่างคูโบนะ ตัวนี้คือก็ค่อนข้างจะอารมณ์เหมือนอาโยเซ่เลยตัวนี้ก็เล่นได้นะครับ ตัวนี้ก็คูโบเนี่ยจะข้อเสียเลยคือการยิงกับการส่งบอลคือจะไม่ดี แต่เรื่องของฝีเท้าการเลี้ยงอ่ะผมว่าค่อนข้างที่จะดีเลยถนัดเท้าซ้าย แล้วก็เท้าขวา4นะครับ พลังงานคือ 4 ดาว ท่าคิวคือ 4 ดาวเหมือนกัน work rate คือสูงกลาง มียิงหมั่นของเหนือชั้น ตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็น A บวกนะ อารมณ์อันนี้แค่จะเหมือนร่างเดียวกันเลยครับเนี่ยครับ เรื่องของการยิงกับการส่งบอลคือไม่ถึง100นะแต่ speed เนี่ย110 กว่าการเลี้ยงก็110 บาทเอ้ย110 กว่าเหมือนกันนะครับทั้งอาโยเซ่แล้วก็ฮูโบนะครับสองตัวนี้เล่นได้ชิวๆสำหรับปีกซ้ายขวานะครับตัวต่อไปก็จะเป็นเดลิบินนะครับตัวนี้ก็เป็น CB นะครับที่รูปร่างค่อนข้างที่จะเล็กเลยนะครับสูง 180 หนัก 72 นะครับ speed คือไม่ดี แต่พลังเกมรับคือเยอะมาก 117 นะครับแล้วก็สภาพร่างกาย 103 นะครับข้อเสียเลยผมว่าพลังงานมันน้อยไปหน่อย แล้วก็เรื่อง speed ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับก็ยังเชียร์แค่ A บวกนะสำหรับเดลิบินใคร rank ไม่ถึงล้านนะผมว่าโอเคอยู่นะครับก็สำหรับ rank ประมาณสัก 4 5 6 7 แสนนะผมว่าโอเคอยู่แต่ถ้า 7 8 แสนนะผมว่าโดนกองหน้าวิ่งแซงแน่นอนนะครับสำหรับเดลิบินนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นRB ของทีมเดียวกับเดลิบินนะเป็นทีมอะไรไม่รู้จำไม่ได้น่าจะทีมลืมเลย <laughs> ผมลืมนะเป็นแบ็คเป็นอานูมาติเนสนะครับเป็นทีมชาติสเปนนะตัวนี้แบ็คขวาสูง 182 นะครับ speed นะ101 ก็อารมณ์ speed พอๆกับวอลเกอร์ตัวทีมชาติครับกิจเมื่อ 3 เดือนที่แล้ว 3-4 เดือนที่แล้ว หรือว่าปีที่แล้วนะครับก็พลังเกมรับ 109สภาพร่างกาย 106 นะครับพลังงานคือน้อยด้วย work rate คือสูงกลางนะครับก็ข้อดีเลย speed ต้นดีกับพลังเกมรับเยอะนะครับก็โดยรวมแล้วผมว่าก็ยัง ให้แค่ A นะผมว่าพลังงานมันน้อยไปหน่อยสำหรับตำแหน่งแบ็คขวานะครับให้มา4ดาวนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นCAM นะครับของทีมเบติสเนี่ยครับน่าจะใช่นะเบติสนะโลเซโซนะครับโจวนี่โลเซโซนะพลังงาน4ดาวท่าคิวคือ4ดาว ก็โดน nerf พลังเรื่องของความไวกับการยิงค่อนข้างจะเยอะไปหน่อยนะครับถนัดเท้าซ้ายเท้าขวา3นะครับก็สามารถเล่นกลางได้แต่มีสำรองนิดนึงการส่งบอลกับการเลี้ยงบอลคือดีแล้วแต่ข้อเสียเลยคือเท้าขวานี่คือจ่ายไม่ได้เลยเท้าขวานี่คือไว้เหยียบอย่างเดียวครับถือเท้าซ้ายเนี่ยจ่ายบอลดีครับก็มันเล่นยากนิดนึงครับผมว่าเพราะว่าเท้ามันได้แต่เท้าซ้ายอย่างเดียวเลยนะครับก็มีพลังแฝงยิงโค้งยิงไซก้อย playmaker นะครับก็ยังให้แค่ A นะสำหรับโลเซโซนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น CB ของโอซาซูน่านะก็เป็นชื่อคาเตน่านะครับตัวนี้สูงใหญ่นะครับก็อารมณ์เหมือนโลลงบองแต่สูงกว่าบองนิดนึงพลังงาน4ดาว พลังเกมรับ 117 นะครับแล้วก็สภาพร่างกาย 112 ข้อเสียเลยคือ ความเร็วแม่งไม่ดีนะครับข้อเสียเลยแต่ work rate คือดีมากมี work rate คือต่ำสูงก็คือเกมรับคือปักหลักเลยนะครับแล้วก็มีหม่งส่งพลังตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็น A บวกนะสำหรับตัวนี้นะครับตัวสูงใหญ่มากนะครับพลังเกมรับ 117 เลยนะตัวนี้คือตัวข้อเสียเลยคือความไวไม่ดีนะครับแต่ work rate ดีอยู่นะครับ work rate ค่อนข้างที่จะน่าเล่นอยู่นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นCAM อย่าง อะไรเนี่ยซันเซ็ตอะไรน่าจะซื้อซันเซ็ตอะไรสักอย่างนะครับ อ่านผิดต้องขออภัยสูง 188หนัก7ตัวนี้คือทรงดีครับตัวทรงดีครับสามารถกด skill วิ่งเป็นม้าได้ครับ พลังงาน 4.5 ถ้า skill คือ 4 ดาวเป็นกองกลางอัพเลี้ยงได้นะครับ แล้วก็ถนัดเท้าขวาเท้าซ้าย4นะครับรูปร่างเนี่ยคือดี แล้วก็การยิงการส่งบอลการเลี้ยงบอลอ่ะอยู่ระดับดีเลยการเลี้ยงบอลเนี่ย110 กว่านะสภาพร่างกายก็ดีด้วยมีพลังแฝงครบเลย ตัวนี้คือน่าเล่นนะตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S นะให้เป็นแบบ A บวกแก่ๆถึงไงผมให้ S ดีกว่าตัวนี้ผมข้างทรงสวยครับซันเซ็ตนะครับตัวสูง 188 หนัก 77 ด้วยนะ แล้วก็เรื่องของพลังเนี่ยผมว่ายิงไกลดี แล้วก็ส่งบอลค่อนข้างที่จะดี แล้วก็มีความพลิ้วสมดุลดีมากๆนะซันเซ็ตนะอายุ 24เองว่ะเพิ่งจะเห็นนะสำหรับซันเซ็ตนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น RM อย่าง อินากี้วิลเลียมนะเป็นพี่ชายของนิโกวิลเลียมนะตัวนี้คือขวาล้วนๆนะครับเพราะว่าเท้าซ้ายไม่ได้เลย แต่วิ่งเป็นม้าแน่นอนครับสามารถเอาไปเล่นกองหน้าได้นะครับตัวนี้ก็เล่นกองหน้าได้นะ แต่เสียดายมันอัพสายฟ้าไปได้ แต่ผมว่าเล่น RM อ่ะดีนะก็ใครเล่นอ่ะผมว่าเล่น LW ก็ได้นะครับลด OVR เนี่ยไปเล่น LW หรือว่าเล่น RW เล่น ST ก็ได้หน้าคู่ก็เล่นได้นะครับ speed เนี่ยเปิดมา 126 นะครับ แล้วก็การยิง 103 การเลี้ยงบอลคือดี พลังงานคือล้นเหลือ ผมว่าถ้าเกิดมันเป็น 5 เท้า 5-4 ค่อนข้างที่จะน่าเล่นมากกว่านะครับ แต่เสียดายที่มันเป็น 5-3 นะครับ work rate เนี่ยเป็นแบบสูงกลางยิงพลังแฝงก็จะมียิงโค้งยิงไซก้อยนะครับ ตัวนี้ก็เล่นสบายชิวๆก็ยังเชียร์เป็นA บวกแก่ๆผมยังให้ S นะ ตัวนี้ผมว่ามันเท้าซ้ายแย่อย่างเดียวนอกนั้นคือดีหมดก็ยังให้ S อยู่นะครับ แต่เท้าซ้ายคือไม่ไหวนะครับ ระวังนิดหนึ่งนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นCB อย่าง ซูบิเดียนะครับ น่าจะใช่นะซูบิลเดีย <laughs> อ่านผิดขออภัยด้วยก็ รูปร่างเนี่ยคือตัวโคตรเล็กเลยสูง 181 หนัก 73 นะครับ แต่พลังเกมรับกับร่างกายคือดีมากๆ แล้วก็ความไวก็ 95อีกแล้วความไวก็ไม่ได้เยอะนะครับ ก็ไม่ค่อยเหมาะกับ meta ปัจจุบันนะครับ เหมาะกับคนที่เล่นหลัง3มากกว่านะ ตัวนี้สำหรับซูบิเดียนะเชียร์ไปหลัง3นะเพราะว่า work rate กลางๆ ตัวนี้ผมเชียร์แค่ A บวกนะครับซูบิเดียนะครับ ซูบิลเดียดิเออต้องอ่านว่าซูบิลเดียครับอ่านเรื่องของแม่เนี่ยตัวอ่านประมาณนั้นแหละ ตัวต่อไปก็จะเป็นบาฮิมดีอาร์นะตัวนี้ถนัด2เท้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ฝีเท้าเนี่ย106นะครับ สูง 170 หนัก 68 อารมณ์เหมือนลีโอเนลเมสซี่นะครับ แล้วก็การส่งบอลการเลี้ยงบอลถือว่า 110 กว่าค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมนะ แล้วก็อีกอย่างคือถนัดสองเท้าถนัดสองเท้าด้วยนะครับ พลังงานเนี่ยมันให้มาน้อยนิดนึง4ดาว ตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S นะสำหรับบาฮิมนะครับ ตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็น S นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอิตโก้นะครับอิตโก้ OVR 105 นะก็เรื่องของฝีเท้าเนี่ย101 การยิงไม่ดี แล้วก็การส่งบอลกับการเลี้ยงก็คือดี พลังงานกับการยิงอ่ะคือน้อยมากๆนะการยิงอ่ะ90 กว่านะครับพลังงานเนี่ย 4.5 ท่าคิวคือ 4 ดาวถนัดเท้าขวาเท้าซ้าย 4 นะครับตัวนี้ก็ work rate อ่ะดีสูงกลางนะครับพลังแฝงคือครบเลยสำหรับแดนกลางนะครับก็ยังให้เป็น S นะสำหรับอิตโก้ตัวนี้ผมยังเชียร์เป็น S นะครับเอามายืนกลางสบายชิวๆนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น นิโกวิลเลียมนะในตำแหน่ง LM ก็ถนัด2เท้าแล้วก็พลังงาน 4.5 ท่าคิวคือ 4 ดาว ความไวกับการเลี้ยงอ่ะ120 กว่านะครับ การยิง 102 การส่งบอล105 นะครับ ก็ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงตัวนี้ข้อเสียคือบางนอกนั้นคือดีหมดเลยนะครับ แล้วก็อัพเลี้ยงก็เล่น LM สบายชิวๆไม่มีปัญหานะ ตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็น นิโกวิลเลียมนะผมให้เป็น S บวกนะครับสำหรับกิจลาลิก้านะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอาบันเลสนะตัวนี้ก็เป็น ST อีกตัวหนึ่งนะที่ค่อนข้างที่จะน่าเล่นเลย speed 109นะครับแล้วก็การยิง 114 ส่งบอล100 การเลี้ยงบอล 117 สภาพร่างกายคือ 99 พลังงาน 5 ดาวท่าคิวคือ 4 ดาวอาบันเลสเนี่ยเหมาะกับคนที่เล่นหน้าคู่นะครับเพราะว่า work rate จะเป็นแบบสูงๆนะครับสามารถยิงไกลคมมากๆนะตัวนี้นะครับข้อเสียเลยคือจะลงมารับบอลต่ำผมว่าไม่มีปัญหาเอามาเล่นหน้าคู่ค่อนข้างจะตอบโจทย์มากกว่านะครับถนัดเท้าขวาสายพิ้วต้องมีนะตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็น S บวกนะสำหรับอาบาเลสนะครับจูเลียนอาบาเลสนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวคิดมันนะตัวนี้ก็ เรื่องของการยิงอ่ะ100โคตรเวอร์และ117นะครับการเลี้ยงบอลคือดีมากๆตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็นหน้าคู่นะเอามาเล่นกลางก็ได้นะครับหรือ CM ฝั่งขวาก็คือได้หมดเลยนะตัวนี้ยืน CM ฝั่งขวายืน CM ตรงกลางหน้าคู่นะแนะนำไม่ให้เอาไปเล่นหน้าเดี่ยวนะผมว่าไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับก็เชียร์เป็นหน้าคู่แล้วก็ CAM ทั้งนั้นนะครับก็พลังแฝงอ่ะยิงโค้งยิงซ้ายก้อยเหนือชั้นยิงไกลคือครบเลยคือถ้ากิดมันได้ง้างเท้าก็ยิงก็หายครับถ้าเกิดเท้าซ้ายนะครับเข้าเท้าซ้ายก็หายนะครับตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็น S บวกนะสำหรับอองตวนกิดมันนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นคุนเด้นะแบ็คขวาที่เน้นเกมรับนะ speed คืออยู่ระดับดีอยู่นะครับแต่ข้อเสียเลยคือพลังงานแม่น4ดาวเองนะเท่านั้นเองนะครับรูปร่างคืออารมณ์เหมือนตูราม103หรือว่าตูราม CB 107นะครับพลังเกมรับคือ116สภาพร่างกาย110ตัวนี้ผมว่าข้อเสียมีแค่พลังงานก็แนะนำใครเอามาเล่นแบ็คขวาเนี่ยผมว่าเน้นดักบอลหรือเล่นหลัง3ก็สบายตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S บวกนะสำหรับคุนเด้นะตัวนี้พลังเกมรับ116เลยนะก็ถ้าแบ็คขวาพลังเกมรับน้อยๆอย่างเงี้ยผมว่าก็จะมีแค่คาร์ลอสเบโต้นะที่118นะแต่ตัวนี้116เลยแต่แค่ speed กับ stamina เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเปดี้นะกองกลางOVR 106 นะครับพี่มีพลังงานล้นเหลือ 4.5 นะท่าคาคิว4ดาวแล้วก็การส่งบอลการเลี้ยงบอลอันนี้อาจจะเหมือนชาบี้เลยครับตัวนี้นะจะเหมือนชาบี้เปรียบๆเลยแต่ชาบี้พลังแฝงจะสวยกว่านะครับก็ผมก็ยังให้เป็นแค่ S นะเพราะว่าเกมรับมันไม่ไหวนะครับก็ ถ้าเลือกเล่นเนี่ยผมว่าเล่นคล้ายๆกันก็เลือกชาบี้ดีกว่านะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นลาฟินยานะตัวนี้ RW OVR 107 นะครับก็ speed เนี่ย123 การเลี้ยงบอล 121 การยิงคือโคตรดีนะตัวนี้ช่วงนี้ฟอร์มดีด้วยถนัดเท้าซ้ายเท้าขวา4นะครับพลังงาน 4.5 นะครับก็สามารถเล่น RW ได้แบบจะ สบายๆหักซ้ายปั่นหักซ้ายปั่นเพราะว่าพลังแฝงคือครบมากๆไม่ว่าจะเป็นยิงโค้งเหนือชั้นยิงไกล playmaker คือติดตัวลาฟินยามาค่อนข้างเยอะครบแล้วก็การเลี้ยงบอลคือโคตรดีตัวนี้การเลี้ยงบอลคือโคตรดีนะครับก็สามารถเล่น RM ได้ด้วยตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็น RS บวกนะครับสำหรับลาฟินยานะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวท้ายแล้วก็จะเป็นเมนเดสนะครับเปลิสอะไรเนี่ยเปลิสเมนเดสสักอย่างนะครับก็ถนัดเท้าซ้ายเท้าขวา 3 ก็มีดีแค่เรื่องของการส่งบอลแล้วก็การเลี้ยงบอลก็ผมว่ายืนกลางผมว่ามันช้าไปนิดนึงมันอืดอาดแล้วก็ช้าไปนิดนึงแต่มีเรื่องของความพลิ้วแล้วก็เลี้ยงบอลติดเท้าตัวนี้ผมเชียร์แค่ A บวกนะครับตัวนี้นะครับก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะสำหรับกิจลาลิก้าสเปนนะครับผมว่า work เนี่ยพวกหลุยฟิโก้นิโกวิลเลียมอาบาเลสเนี่ยพวกนี้เล่นได้สบายนะครับสำหรับแถวบนนะครับส่วนแถวล่างเนี่ยผมว่าก็พอไถได้ในบางตัวนะครับก็มีพวกอาบาฮิมอิตโก้พวกนี้เล่นได้หมดจริงๆมันเล่นได้หมดเลยครับแต่ดูแบบไม่ค่อยโกงส่วน A บวกเนี่ยผมว่าเริ่มจะA บวกเนี่ยเหมาะกับคนที่ rank ไม่เกิน 600,000 ผมเชียร์เป็น rank ไม่เกิน 600,000 นะครับ A บวกนะครับส่วน A กับ B ผมว่าเอาไปแลกแต้มให้หมดเลยครับท่อพวกนี้ผมว่าแลกแต้มหมดเลยก็มีประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ครับ